สวัสดีครับ วันนี้อยู่ช่อง Street food Thailand นะครับ วันนี้ผมอยู่บ้านทุ่งน้อยนะครับ อำเภอเมืองพล จังหวัดขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆไปดู ร้านเด็ดร้านหนึ่งนะครับ ชื่อร้านเทยริมทางนะครับ เพื่อนๆรอติดตามชมได้เลยครับ อืม ตำทะเลไหมฮะ
อันนี้เหลาทะเลค่ะเหลาทะเลแบบสุก
เอาเหลาทะเลนะครับ
เราก็เลยออกดีมากเลยนะ
จะขายดีค่ะเมนูขายดี
ผมแค่ร้อยเดียวเนาะแต่ได้กินรวมทุกอย่างเลยในร้าน ใช่ อันนี้ถ้าเป็นมีแซลมอนจะใส่ไปด้วยไหมหรือไงไม่ใช่ใช่ไหม
แซลมอนต่างหากค่ะ
อ๋อแซลมอนขายต่างหาก
อ๋อแซลมอนนะฮะ
โรยกระถินหน่อยโรยกระถินหน่อยนี่ นี่ใส่กระถิน ถ้าเป็นตำก็จะใส่เกือบทุกจานเลยนะส่วนใหญ่คนจะชอบเลย
เก้าปลาขึ้นได้ละเก้าเอ้ย
นี่ ยั่วๆจ้า นี่ ส้มตำเกาเหลา ตำป่าจ้าห้าสิบบาทตำป่าจ้า นี่ของแท้ก็ใส่กระถินอย่างนี้แล้วนี่ผมชอบตอนนี้แหละใส่กระถินเนี่ย ยั่วๆจ้ายั่วน้ำลาย
จ่ายคิดตังค์เพิ่นสองรอบเด้อ
อันนี้เราไม่ได้ใช้ใช้แอปกล้องนะมันเป็นสีที่จริงๆนะ <laughs> เจ๊อมยิ้ม เจ๊ตั้มอมยิ้มเลย นี่ นี่หอยแกหอยแกสีแดงเนาะ เขาเรียกอะไรนะมีเดียมเหรอ
จ้ะ
มีเดียมมีเดียมหอยแบบ มีเดียม ถินหมดเนื่องจากว่ากระถินหมดนะฮะ
กฐินค่ะ
นี่ของแท้ต้องแบบนี้